สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่กำลังเอ่อร้อนแรงมาก ๆ ของ Binance เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องความเชื่อมั่นที่กำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลย
ครับผม มีเงินไหลออกไปเยอะมาก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ คือตอนนี้ Binance กำลังเจอกับ FUD หรือ Fear Uncertainty Doubt หนักมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องความโปร่งใสที่คนตั้งคำถามกันเยอะ
จะมีข่าวว่าเงินถูกถอนออกไปแล้วกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์
อือหือเยอะมากนะคะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ทั้งหมดบนแพลตฟอร์มเลย
ครับ แล้วจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของเรื่องนี้มันมาจากไหนครับ
คือ ชนวนสำคัญจริง ๆ มันมาจากเหตุการณ์ liquidation ค่ะ ช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
อ๋อ ที่ราคาเหรียญร่วงหนัก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีหลายตัวเลย แล้วก็มีเคสที่น่ากังวลมาก ๆ อย่าง ATOM อะค่ะ ที่กราฟในตลาด spot มันมันโชว์ติดลบไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ซึ่งจริง ๆ มันไม่ควรเกิดเลยใช่ไหมครับ บน Exchange ใหญ่ ๆ แบบนี้
ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ บนแพลตฟอร์มที่สภาพคล่องดีๆ ระบบมันควรจะป้องกันได้ดีกว่านี้ มันก็เลยเกิดคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือของระบบขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
ทาง Binance เขาก็พยายามแก้เกมอยู่นะครับ เห็นว่ามีการประกาศชดเชยออกมา
ใช่ค่ะ มีการชดเชยผู้เสียหายจากบางเหรียญไปเอ่อราวๆ สองร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์
แล้วก็มี voucher อีกผ่านโปรแกรม Together Initiative อีก สามร้อย ล้าน
อืม ใช่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่พอจะกู้สถานการณ์กลับมาได้เท่าไหร่นะคะ
ทำไมล่ะครับ เงินชดเชยก็ไม่น้อยเลยนะ
คือหลายคนมองว่าความเสียหายจริง ๆ มันอาจจะมากกว่านั้น แล้วก็เริ่มมีคำถามไงคะว่า เอ๊ะ Binance เองหรือเปล่าที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการ liquidation ครั้งใหญ่ในตลาดฟิวเจอร์ส
อ๋อ หมายถึงว่าอาจจะได้กำไรจากการล้างพอร์ต
ประมาณนั้นค่ะ มันก็เลยทำให้เงินชดเชยที่ออกมาเนี่ย ดูเหมือนเป็นแค่เศษเสี้ยวเมื่อเทียบกับกำไรที่อาจจะทำได้จากการ liquidate คนที่เทรดฟิวเจอร์ส
เข้าใจแล้วครับ กลายเป็นว่ายิ่งชดเชยคนก็ยิ่งสงสัยไปอีก
ใช่ค่ะ มันเหมือนไปตอกย้ำความกังขามากกว่า
แล้วเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมีประเด็นใหม่เข้ามาอีก เรื่องค่า listing
อ๋อ อันนั้นก็แรงมากค่ะ เรื่อง Developer ชื่อ ซี เจ จากโปรเจกต์ Limitless บน Base
ครับ เขาออกมาแฉว่า Binance เรียกค่า listing แพงมาก
ใช่ค่ะ บอกว่ารวมๆแล้วอาจจะสูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ของ total supply เลยนะ
โห และยังมีเงื่อนไขอื่นๆอีกเพียบเลยใช่ไหมครับ
อืม มีทั้งเรื่อง ที วี แอล เงินฝากค้ำ แถมยังต้องซื้อเหรียญ บี เอ็น บี มูลค่าสูง ๆ มาฝากไว้อีก
เขาเปรียบเทียบกับ Coinbase ด้วยนี่ครับ ว่า Coinbase แค่ขอให้ทำโปรเจกต์ดีๆ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า Coinbase ไม่ได้เรียกอะไรแบบนี้เลย
แล้วทาง Binance ว่ายังไงครับเรื่องนี้
ทาง ซี แซด ก็ออกมาปฏิเสธทันทีเลยค่ะ บอกว่าไม่รู้จัก ซี เจ คนนี้เลย
ครับ แล้ว Binance ก็ออกแถลงการณ์ด้วย
ใช่ค่ะแถลงจะฟ้องร้องด้วยซ้ำ ยืนยันว่าไม่มีนโยบายเก็บค่า listing fee แบบนั้นเด็ดขาด
แต่ข้อกล่าวหามันก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ
นั่นน่ะสิคะ มันพิสูจน์ยาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ ๆ คือ มันยิ่งสุมไฟความไม่ไว้วางใจให้ Binance เข้าไปอีก
มีคนตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่า Project Limitless ของ ซี เจ เนี่ย มันอยู่บน Base ซึ่งเป็นเครือข่ายของ Coinbase
อ๋อ ค่ะค่ะ มีคนพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
ก็เลยมีคนมองว่า เอ๊ะ หรือว่านี่จะเป็นเกมที่ Coinbase พยายามจะเอ่อ discredit Binance หรือเปล่า
ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าคิดนะคะ แต่ก็ยังเป็นแค่การคาดเดา ยังไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยัน
ครับผม
แต่ไม่ว่าใครจะอยู่เบื้องหลังหรือไม่นะคะ ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็คือภาพลักษณ์ ความเชื่อมั่นของ Binance เสียหายหนักมากจริง
ขนาด community ชาวจีนที่เคยสนับสนุนมาก ๆ ก็ยังเริ่มตั้งคำถามแล้ว
ๆ ใช่ค่ะ แม้แต่ฐานเสียงที่เคยเหนียวแน่นก็เริ่มสั่นคลอน ซีซีเองก็พยายามทวีตแก้ต่างรัวๆเลยนะคะ ย้อนเรื่องเก่าๆที่เคยทำดีมาเล่า
อืม แสดงว่าสถานการณ์กดดันมาก
มากค่ะ มันสะท้อนหลักการที่ว่าความไว้วางใจเนี่ยสร้างยากแต่ทำลายง่ายจริง
เรื่องนี้มันสะท้อนภาพใหญ่กว่านั้นด้วยนะครับ คือเราอยู่ในโลกคริปโตที่พูดเรื่อง decentralization การกระจายอำนาจ
ๆ ใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นว่า centralized exchange อย่าง Binance เนี่ย กลับมีอำนาจรวมศูนย์มหาศาลมาก
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือประเด็นสำคัญเลย อำนาจที่มันรวมศูนย์มาก ๆ แบบนี้ แม้จะมีข้อดีเรื่องประสิทธิภาพบางอย่าง
ครับ
แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงมหาศาล ทั้งความเสี่ยงจากความผิดพลาดภายในอย่างเรื่อง liquidation ที่เราคุยกัน หรือความเสี่ยงจากการใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
แล้วคำถามคือใครจะตรวจสอบ หรือใครจะคานอำนาจนี้ได้บ้าง
นั่นสิคะ ดูเหมือนตอนนี้เรายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในวงการเลย
แล้วมองไปข้างหน้าล่ะครับ Binance จะกู้วิกฤตนี้ยังไง จะผ่านไปได้ไหม
อันนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะที่ทาง Binance อาจจะพยายามใช้เอ่อทรัพยากรที่มี ดันราคาตลาดให้มันกลับมาคึกคัก
อ๋อ เพื่อกลบกระแสลบ
ประมาณนั้นค่ะ เพราะธรรมชาติของตลาดคือ พอราคาขึ้นคนก็อาจจะลืมลืมเรื่องไม่ดีไปได้บ้าง ชั่วขณะนะคะ
อืม ก็น่าคิด ใครหรืออะไรจะเป็นตัวขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนั้นได้
นั่นสิคะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับผม และนี่ก็คือภาพรวมสถานการณ์ความเชื่อมั่นของ Binance ที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับผม
ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญในโลกคริปโต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ